สวัสดีครับ วันนี้แอป Line อัปเดตใหม่อีกแล้วครับ โดยมาพร้อมกับหนึ่งในคุณสมบัติที่แฟนๆ ผู้ใช้ทั่วโลก รอคอยมาอย่างยาวนานเลยครับ นั่นคือการแบ็กอัพแชทอัตโนมัตินั่นเองครับ จากนี้ไปเราสามารถแบ็กอัพแชทไปเก็บไว้ใน iCloud ตั้งความถี่ได้ แบ็กอัพทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน เลือกได้ครับ ตั้งค่าทีเดียวแล้วลืมไปได้เลยครับ เพราะแอปจัดการให้โดยอัตโนมัติ จากนี้ไปถ้าเครื่องหาย เครื่องเสีย เปลี่ยนเครื่องใหม่ แค่ลงชื่อด้วย Apple ไอ ดี แชททั้งหมดที่มีก็กลับคืนมาได้ง่ายๆ คุยงาน คุยกับลูกค้า คุยกับเพื่อน กับแฟน กับครอบครัวไว้ แชทกลับมาได้หมด เราไปดูวิธีง่ายๆในการใช้งานกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วอัปเดตแอป Line ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด สิบจุดสามจุดศูนย์ ก่อนครับ เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอป Line ขึ้นมาครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ในแท็บหน้าหลัก ให้แตะไอคอนการตั้งค่าด้านบนครับ ในหน้าจอการตั้งค่า แตะแชท แล้วแตะสำรองข้อมูลการแชท หน้าจอการตั้งค่าสำรองข้อมูลการแชทจะแสดงขึ้นมาเลยครับ ในหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับ iCloud แสดงเป็นสีเทา ทำให้ไม่สามารถสำรองข้อมูลแชทได้ ไม่ต้องตกใจครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะบัญชี iCloud ของเราด้านบนครับ แตะ iCloud เลื่อนหน้าจอลงไปยังรายการแอปด้านล่าง แล้วแตะเปิดสวิตช์ iCloud ในส่วนของแอป Line เท่านี้ก็เรียบร้อย ใช้งานได้แล้วครับ ในหน้าจอสำรองข้อมูลแชทนี้ ด้านบนจะแสดงให้ทราบว่าเรามีการสำรองข้อมูลครั้งล่าสุดไปเมื่อไหร่ เวลาใด และใช้พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไปมากน้อยแค่ไหนครับ ของผมไม่ได้สำรองข้อมูลมานานมากเลยครับ เพราะไม่ค่อยได้ใช้แอป Line นั่นเองครับ ถัดลงมาสำรองข้อมูลตอนนี้ การแตะคำสั่งนี้จะทำการสำรองข้อมูลให้กับเราทันทีครับ และต่อไปคือคุณสมบัติใหม่ในการสำรองข้อมูลแชทอัตโนมัติครับ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งความถี่ในการสำรองข้อมูล ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเปิดสวิตช์สำรองข้อมูลอัตโนมัติ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยข้อมูลแชทของเราจะถูกสำรองไปเก็บไว้ใน iCloud โดยอัตโนมัติ ในเวลาที่เรากำหนด โดยจะสำรองข้อมูลเมื่อเครื่องของเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และเสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ตลอดเวลาที่สำรองข้อมูลครับ สาเหตุที่ต้องกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ เพื่อให้การสำรองข้อมูลทำได้สำเร็จ ไม่มีปัญหานั่นเองครับ เช่น ถ้าเน็ตเครือข่ายไม่ดี แบตเตอรี่หมด การสำรองทำได้ไม่สำเร็จ ข้อมูลล่าสุดของเราก็อาจจะหายไปได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดสวิตช์ในการสำรองข้อมูลอัตโนมัติแล้ว ด้านล่างเพื่อนๆสามารถแตะคำสั่งความถี่ในการสำรองข้อมูล แล้วเลือกได้เลยครับ ว่าจะให้แอป Line สำรองข้อมูลโดยอัตโนมัติให้กับเราบ่อยแค่ไหนครับ เช่น ทุกวัน ทุกสามวัน ทุกสัปดาห์ ทุกสองสัปดาห์ หรือทุกเดือน เลือกได้ตามความสะดวกในการใช้งานเลยครับ ด้วยวิธีตั้งค่าง่ายๆนี้ จากนี้ไปเพื่อนๆก็หมดห่วงได้เลยครับ ว่าข้อมูลแชทจะหาย เรื่องสำคัญที่คุยไว้กับใคร จะได้รับการสำรองข้อมูลและเรียกคืนได้ทุกเวลาที่ต้องการโดยอัตโนมัติ ทำได้ง่ายๆ สบายๆเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้แอป Line อย่าลืมไปเปิดใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ